ดาวมันร่วงไปอีกดวงแล้ว อาฉีเนี่ยก็เคยเคยเคยมาอยู่ด้วยกันเคยมาเคยมามาเล่นรายการก่อนบ่ายด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเจ็ด ตั้งแต่เขาตัวยังเล็กๆอยู่วันนี้ก็จากไปโดยที่เรายังงงและยังตกใจมาถึงที่นี่ถึงได้รู้ว่าอาฉีเสียชีวิตแล้วก็รู้ว่าเสียเมื่อคืนเสียที่ร้านเขาก็เสียใจการจากไปกับครอบครัวของอาฉีเสียใจมากวันนี้เขาจากไปทำให้เราเป็นไงบ้างเราก็ใจหายโดยเฉพาะถึงไม่ได้ร่วมงานกันเป็นสมาชิกในสมาคมตลกเราก็ใจหายอยู่แล้วนะครับอยู่ในสาขาของศิลปินตลกที่เราทำงานในอาชีพเดียวกันเราก็ใจหายอยู่แล้วและทีนี้คนก็ไม่ได้ห่างไกลกันใกล้ชิดกันมากก็เลยทำให้ยิ่ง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 เสียใจกันมากยิ่งขึ้น
อาเป็ดขากับการจากไปของอาฉี
เอ่อดาวมันร่วงไปอีกดวงแล้ว อาฉีเนี่ยก็เคยเคยเคยมาอยู่ด้วยกันเคยมาเคยมามาเล่นรายการก่อนบ่ายด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเจ็ด ตั้งแต่เขาตัวยังเล็กๆอยู่และวันนี้เพิ่งรู้ข่าวขึ้นมาแล้วก็ตกใจแล้วก็ใจหายไม่คิดว่าไอ้คำว่าบัดซบจังเลยมันจะไปเร็วจากสังคมประเทศไทยเร็วขนาดนี้นะเพราะว่าเขาเป็นตัวตลกที่มี character character เขาเสียงเขาบัดซบจริงเลยเสียงเขานักพากย์เสียงเขาเรียนเสียงจากพระอาจารย์รองขมูลคดีมาแล้วก็มาเล่นเป็นอาชีพของตลกแล้วก็เขาใช้ได้ผลได้ดีแล้ววันนี้ก็จากไปโดยที่เรายังงงและยังตกใจมาถึงที่นี่ถึงได้รู้ว่าอาฉีเสียชีวิตแล้วก็รู้ว่าเสียเมื่อคืนเสียที่ร้านเขาก็เสียใจการจากไปกับครอบครัวของอาฉีเสียใจมาก
อาอาเป็ดกับมีความผูกพันอะไรกับอาชี
ก็ถามว่าผูกพันกันเขาก็เคยมาอยู่ด้วยกันเคยมาเคยมาเล่นอยู่ในคณะด้วยกันแล้วก็เคยไปเล่นก่อนบ่ายด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะในรายการก่อนบ่ายเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการก่อนบ่ายด้วยกันที่สร้างเสียงหัวเราะนะครับที่ทำมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนฉะนั้นวันนี้เขาจากไปทำให้เราเป็นไงบ้างเราก็ใจหายโดยเฉพาะถึงไม่ได้ร่วมงานกันเป็นสมาชิกในสมาคมตลกเราก็ใจหายอยู่แล้วนะครับอยู่ในสาขาของศิลปินตลกที่เราทำงานในอาชีพเดียวกันเราก็ใจหายอยู่แล้วและทีนี้คนก็ไม่ได้ห่างไกลกันใกล้ชิดกันมากก็เลยทำให้ยิ่ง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 เสียใจกันมากยิ่งขึ้นและวันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เพิ่งมารู้วันนี้กระทันหันรดน้ำศพวันนี้เราก็ไม่มีโอกาสได้ไปวันนี้นะครับเพราะมาตรงกับงานตลกงานเปิดสมาคมเปิดป้ายสมาคมวันนี้สูญต้องสูญเสียศิลปินตลกต้องสูญเสียฉีเสียงหล่อต้องขอไว้อะไรแค่ฉีเสียงหล่อครับผม
อาเป็ดค่ะกับ ช่วงช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรียกว่าศิลปินตลกเนี่ยก็คือค่อยๆจากไป
ไม่ว่าไม่ไม่เฉพาะศิลปินตลกครับเป็นเป็นหมด
หลายๆท่าน
มันเยอะๆสังคมเดี๋ยวนี้มันเครียดโลกใบนี้มันเครียดขึ้นนะตั้งแต่โควิดมันก็ไม่ไม่ใช่ตลกจะต้องตาย อาชีพอื่นได้เหมือนกันหมดนะครับวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าดูแลสุขภาพไปดีเท่านั้นเองนะครับอย่าเครียดอย่าทำอะไรก็ได้อย่าเครียดเครียดไม่ได้อีกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดแต่ห้ามเครียดสองได้ออกกำลังกายให้มีความสุขกับการออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดได้มากที่สุดวันนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราช่วยตัวเราเองครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ